ตอนนี้พระอาจารย์อยู่ที่ สนามหลวงนะโยมนะได้เดินทางแวะมา กราบไหว้ ขอพรพระบรมสารีริกธาตุหรือว่าพระธาตุเขี้ยวแก้ว ซึ่งอัญเชิญมาจากประเทศจีนนะโยมนะได้มาตั้งประดิษฐานไว้ที่ มณฑลพิธีท้องสนามหลวงเพื่อที่จะให้ ชาวพุทธชาวไทยของเราได้มากราบไหว้สักการะบูชา ในปีนี้นะโยมท่านไหนที่เข้ามาเห็นแล้วช่วยกดไลค์กดแชร์ไปขอให้โยมได้บุญได้กุศลด้วยด้วยร่วมด้วยกันนะโยมแต่พระอาจารย์จะพาเราท่านทั้งหลายได้เวียนเทียนแล้วก็ดูภาพบรรยากาศรอบๆบริเวณนี้นะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอิติปิโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณสัมปันโนสุขโตโรกวิทุอนุตตโรปุริสธรรมสารติสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวะติสวากขาโตภะคะวตาธัมโมสันติติโกอากาลิโกเฮหิปัสสิโกโอปนยิโกปัจจันตังเวทิตัมโหหินโยหินติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยายปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยะทิทางจัตตาริปุริสยุคานิอันหปุริสปุคหลาเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุนายโยปาหุนายโยทักขินายโยอัญชลีกรณิโยอนุตตรังปุญญเขต โรกาส ติเอาสักรอบเดียวก็พอนะโยมนะ อ่าโยมท่านไหนที่เข้ามาแล้ว ก็ต่อไปพระอาจารย์จะได้พาเราท่านทั้งหลายได้ สวดบทบูชาพระบรมสารีริกธาตุนะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธสารีริกา อังคาจีนรัฏฐาสมาหตา โลกมังคละสัมภูตาศิลสาตังนะมามิหัง อิเจวะมันจันตะนะมัสสะเนยัง นะมัสสมาโนรัตนตยังยัง ปุญญาภิสันทังวิปุรังอารัถังตัสสานุภาเวนะ หันอาหะตันตรายโย
นะคะ ท่านใดที่ต้องการ
ข้าพเจ้าขอนมัสการพระบรมสารีริกธาตุนั้นด้วยเสียงเกล้าเมื่อข้าพเจ้านมัสการพระรัตนตรัยที่ควรนมัสการโดยส่วนเดียวเช่นนี้ ขอข้าพเจ้าได้รับกองบุญอันไพบูลย์แล้วด้วยอานุภาพแห่งนมัสการพระรัตนตรัยนั้น จงเป็นผู้ปราศจากอันตรายเทอญสาธุ อนุโมทนาบุญด้วยกันนะโยมนะ สาธุ
เสร็จแล้วนะคะขอความร่วมมือ บริเวณจุดทิ้งขยะที่กำหนดไว้ได้เลย ขอความร่วมมือทุกท่านนะคะ ขอความร่วมมือทุกท่านนะคะ ช่วยนำขวดน้ำนะคะ แล้วก็แก้วน้ำดื่ม
โยมท่านไหนที่เข้ามาชมแล้วก็กดไลค์กดแชร์ไปนะขอให้ท่านทั้งหลายจง ได้รับพรดังนี้นะให้ใจบุญเหมือนพระเวสสันดร ให้ได้รับพรสิบประการเหมือนนางผุสดีขอให้สวยรวยมั่งมีเหมือนนางวิสาขาขอให้มีปัญญาเหมือนพระสารีบุตรขอให้มีฤทธิ์เหมือนพระโมคคัลลานะขอให้เจริญโภคะเหมือนอนาถบิณฑิกะเศรษฐี ขอให้มีโชคลาภเหมือนดั่งพระศรีวลีขอให้หายโรคีมั่งมีเหลือใช้ตลอดกาลละนานเทิน ขออนุญาตจบการไลฟ์สดไว้เพียงแค่นี้นะได้เห็นก็เป็นบุญตา ได้เจรจาก็เป็นบุญปากได้อุปถัมภ์อุปถากก็เป็นบุญใจได้กราบได้ไหว้ได้ถวายก็เป็นบุญแล้วสาธุ